เนาะพี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ รายการแรกรายการที่1นี้นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญใบเสมาวัดตะพานนะคะ วัดหัวตะพานนะคะนี่นะ เป็นเหรียญใบเสมานะคะ วัดหัวตะพานสีสวยแบบนี้เลย สภาพเก่านะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ตัวเหรียญเป็นปี 2511นะจ๊ะพี่จ๋า องค์นี้นะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2511นะคะ เนี่ยนะ เหรียญใบเสมาวัดหัวตะพานปี 2511 รายการที่1นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำค่ะ300 บาทนะคะ รายการที่1 300 บาทนะคะ รายการที่1ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2รายการที่2นี้นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เป็นเหรียญรุ่นที่1นะคะ เหรียญรุ่นที่1เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่ออะไรสักอย่างนะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมา เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่2รายการที่2นะจ๊ะพี่จ๋า มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้300 บาทนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่2รายการต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะ รายการนี้ รายการที่4เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สีสวยเก่าๆแบบนี้นะคะ สภาพเก่า นะยังเห็นหน้าตาอยู่บ้างนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่4 300 บาทค่ะ พระมเหสวนเนื้อชินนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่5เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ สภาพเก่าเก็บ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 5 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 6 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้สวยๆเลยค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดี ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังจะเขียนว่าฉลองสมณศักดิ์นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง 300 บาทค่ะ รายการที่ 6เนี่ยนะคะ 300 บาทรายการที่ 6 ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 7 นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มวลสารเห็นชัดเจนนะคะ เนื้อแห้งๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่กรอบใส่ตลับแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีแยกนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 300 บาทนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผง ใส่กรอบใส่ตลับลงยาด้านหน้ามาแบบนี้เลย 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะคะ องค์นี้นะคะไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินสนิมแดงค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่บ้างนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 300 บาทนะคะ 300 บาทนะคะ รายการนี้รายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ องค์ <coughs> ได้พระตรงตามรูปตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 8 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขาเนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆสวยๆเนื้อแห้งๆผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 9 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอ๋อขอโทษทีค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเลยค่ะ เก่าๆเหรียญสวยๆเก่าๆสภาพดีนะคะ เหรียญหลวงพ่อปานเป็นเนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบปีสร้างนะคะ ไม่ทราบรุ่น รายการนี้เป็นรายการที่ 10 300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 11นะ รายการ 11 นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย มีคราบลาลักดำนะคะ ชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ คราบลาลักดำสวยๆชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้มวลสารชัดเจนนะคะแร่ดอกมะขามสวยๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 11 300 บาทค่ะ รายการที่ 11 พระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้ 300 บาทรายการที่ 11 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรหรือเปล่านะคะ องค์นี้ ไม่แน่ใจนะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเก่าสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะคะ เนี่ยนะ สวยเดิมเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 12 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 13 เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้นะคะ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆตามซอกเห็นชัดเจนเลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้ คราบกุคราบเก่าสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 13 300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า300 บาทค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ300 บาทรายการที่ 13 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 14 เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะมาพร้อมเกาะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการนี้เป็นรายการที่ 14 300 บาทค่ะ รายการที่ 14 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 15 ค่ะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อเก่าๆหนึบๆแบบนี้เลยค่ะ มวลสารจะเห็นชัดเจนนะคะ องค์นี้ คราบกุคราบเก่าเห็นชัดเจนเลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆ มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้รายการที่ 15 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะพี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 นี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ดุลเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เส้นเหรียญสีสวยแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญนะคะ ติดเส้นสายฝนสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ หน้าเส้นหน้าผากเส้นคิ้วชัดเจนแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดบุรพารามนะคะ ปี 2521 เนี่ยนะคะ ด้านหลังเขียนว่าวัดบุรพาราม ปี 2521 นะคะ ขอบเหรียญสีสวย รายการนี้เป็นรายการที่ 16 เหรียญหลวงปู่ดุล 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่17เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อโลหะสีทองนะคะ เนี่ยนะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะเนื้อโลหะสีทองไม่ทราบกุนะคะไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อสีทองสีสวยเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเนื้อสีทองสีสวยเก่าๆแบบนี้เลยเหรียญหล่อหลวงปู่สุขรายการที่17นะคะ300บาทเป็นเนื้อสีทองค่ะ300บาทนะคะรายการที่17รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่18ค่ะ เป็นเหรียญไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญอะไรนะ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดโพบางคล้านะคะจังหวัดฉะเชิงเทราตัวเหรียญเป็นปี2558นะ ด้านหลังจะเขียนว่าไพลีพินาศนะคะ เป็นเหรียญแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะสีสวยแบบนี้เลยค่ะมาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะรายการนี้รายการที่18 300บาทค่ะ300บาทนะคะรายการที่18เนี่ยนะ ออกวัดบางคล้าวัดโพบางคล้านะคะจังหวัดฉะเชิงเทราปี2558นะคะ ด้านหลังเป็นไพลีพินาศนะ300บาทนะคะมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบรายการที่18ค่ะ300บาทรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่19เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยสภาพใช้ นะคะเก่าๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะองค์นี้ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่19 300บาท300บาทนะคะรายการที่19รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่20เป็นเหรียญนาคปกเนื้อชินนะคะองค์นี้เป็นนาคปกเนื้อชินค่ะเป็นเนื้อชินสนิมแดงเก่าๆคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญนาคปกเนื้อชินนะคะ เป็นเนื้อชินสนิมแดงเก่าๆแห้งๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่20 300บาทนะคะ เป็นเนื้อชินสนิมแดง300บาทค่ะรายการที่20รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่21รายการที่21นะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่21นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยสนิมขึ้นเห็นชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ องค์นี้ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นรายการที่21รูปหล่อหลวงพ่อเงิน300บาทนะคะรายการที่21รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่22รายการที่22นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เก่าๆแบบนี้เลยค่ะตัวเหรียญ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะตัวเหรียญเก่าๆสวยๆสภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยด้านหลังจะเขียนปี2516นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการนี้เป็นรายการที่22 300บาทค่ะรายการที่22รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่23เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รูปหล่อเก่าๆเขียวๆตามซอกชัดเจนเลยนะคะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ คราบกุคราบเก่าสวยๆชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่23 300บาทนะคะรายการที่23รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่24เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเหรียญนี้นะคะจะเหรียญคล้ายๆเป็นเหรียญใบเสมานะคะเหรียญหลวงปู่ทวดใบเสมานะ ด้านหลังจะเป็นตัวหนังสือแบบนี้เลยค่ะ นะคะเหรียญหลวงปู่ทวดไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าสภาพดีรายการนี้เป็นรายการที่24 300บาทนะจ๊ะเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงรมดำค่ะ300บาทรายการที่24รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่25เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะองค์นี้ค่ะองค์นี้สภาพเคยผ่านการใช้งานมาคราบสาแดงสีสวยเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นคราบสาแดงนะคะด่างๆแดงๆแบบนี้นะ เป็นคราบสาแดงนะคะสวยชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะตรงใต้ฐานจะมีโค้ดแบบนี้นะคะใต้ฐาน รายการนี้นะคะเป็นรายการที่25 300บาท รายการที่25ค่ะ300บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่26เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะคะเป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะพระสมเด็จวัดเกศชโย มวลสารจะเห็นชัดเจนเลยค่ะเป็นพระเนื้อผงเก่าๆเนื้อหนึบๆนะคะมวลสารชัดเจนแบบนี้ พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชโยนะคะ สวยเก่าสภาพดีรายการที่ 26 300 บาทนะคะ 300 บาทรายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 27 รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อปีตัวเหรียญนะคะ จะเป็นปี 2459 เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ตัวเหรียญจะเป็นปี 2459 นะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2459 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการที่ 27 300 บาทค่ะ รายการที่ 27 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เหรียญนี้ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตัวเหรียญเป็นปี 2521 นะคะ เหรียญหลวงปู่สุข ตัวเหรียญเป็นปี 2521 นะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ 28 300 บาท เนี่ยนะคะ รายการที่ 28 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำปี 2521 มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่ 28 300 บาทนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 รายการต่อไปเป็นรายการเซตแล้วนะคะพี่ขารายการเซตนะ วันนี้มีมาแค่ 2 เซตนะคะ รายการเซตนะคะ เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ 800 บาท เซตนี้องค์ละ 800 บาทนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากนะคะ องค์นี้เป็นตะกรุดหนังเสือค่ะ ไม่ทราบที่นะคะ ตะกรุดหนังเสือไม่แน่ใจนะคะ ไม่ทราบที่แล้วกันเนาะ เจ้าของเดิมเขาก็บอกมาเหมือนกันนะคะพี่ขา แต่ว่าน้องจำไม่ได้นะ เป็นตะกรุดหนังเสือไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ ปิดทองสวยๆเก่าๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เซตที่ 1 800 บาท ตะกรุดหนังเสือ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป องค์นี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์สีหน้านะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์ เป็นเนื้ออะไรก็ไม่ทราบนะ หลวงพ่อเงินพิมพ์สีหน้านะคะ ไม่ทราบเนื้อแล้วกันเนาะ ไม่ทราบเนื้อเก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์สีหน้าแบบนี้เลยนะคะ 800 บาทค่ะ 800 บาท รายการต่อไปนะคะพี่ขา เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารค่ะ เนี่ยนะ เป็นพระขุนแผนเนื้อผงพายกุมารเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ปิดทองสวยๆมาทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ปิดทองสวยๆมาทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะ เป็นพระเนื้อผงพายกุมารนะคะสวยๆแบบนี้800บาทค่ะ800บาทนะคะ รายการนี้ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปยังอยู่เซตที่1นะคะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ องค์นี้ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ หล่อเป็นการหล่อโบราณหล่อติดขี้เบ้ามาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ หล่อโบราณสีสวยเก่าๆคลาสสิกหล่อติดขี้เบ้ามาแบบนี้เลย นะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน หล่อติดขี้เบ้าสวยๆมาแบบนี้ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด800บาทนะคะพี่ขา800บาทนะ รายการเซตที่1นะคะ องค์ละ800บาท ต่อไปรายการเซตที่2จ้ะพี่จ๋า รายการเซตที่2มีอยู่แค่2รายการนะคะ รายการเซตที่2องค์ละ 2,000 บาท องค์ละ 2,000 บาทนะคะ เริ่มจากนะ องค์นี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นวัดพลับนะคะ วัดพลับเนื้อผงค่ะ เก่าๆมวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เห็นไหมคะ มวลสารจะเห็นชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สีสวยเดิมๆเก่าๆนะคะ ตัวองค์พระเป็นพระเนื้อผง มาพร้อมเลี่ยมเงินขึ้นคอค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะ ดูความหนานะคะ เป็นเลี่ยมเงินหนาๆมาแบบนี้เลยนะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญนาคปกนะคะ เนื้อชิน องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญนาคปกเนื้อชินสีสวยแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะ เหรียญนาคปกเนื้อชินนะคะ ด้านหลังติดรอยผ้ามุ้งสวยเลยค่ะ เนี่ยนะ เป็นเหรียญนาคปกเนื้อชินนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ดูขอบนะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลย 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทรายการนี้ เนี่ยนะคะ รายการเซตที่2นะคะ องค์ละ 2,000 บาทนะคะ เนี่ยนะ 2,000 บาทนะคะ องค์ละ 2,000 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ